เอาละครับสวัสดีครับเพื่อนๆของสวยๆอีกแล้วครับนี่ครับรถที่จบแล้วก็ลงตัวนะครับผม วันนี้คอมมูเตอร์โม่งน้อยครับเพื่อนๆทำความสูงที่สองนิ้วครึ่งนะครับผม ก็ เต็มเต็มซุ้มเลยนะครับอืมนายแบบผมต้องมาปิดงานให้เพื่อนๆได้เห็นของกันอยู่แล้วนะครับผม นะครับนี่เลยซุปเปอร์ โอเค นะครับผมอ่า บอกได้เลยว่าทำความสูงสองนิ้วการขับขี่ดี เยี่ยมนะครับผมเพื่อนๆดูที่มุม camber นะครับตั้งศูนย์ลงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเพื่อนๆนี่เลยจัด ให้แบบหล่อๆเลยครับผมอืมนะครับเดี๋ยวมาดูเนื้องานใกล้ๆกันเลยครับนะ นี่เลย อืมวันนี้ยางได้เป็น สองหนึ่งห้าทับเจ็ดห้า อาร์ สิบห้า ครับเพื่อนๆ นะครับล้อเป็นยุค เก้าสิบ นะครับ โอ แซด Racing นี่ ถือว่ามัน match แล้วก็ลงตัวมากนะครับผมนี่ งาน เป็นปีกนกเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับนี่นะครับองศาดีเยี่ยมตั้งศูนย์ง่ายอายุการใช้งานยาวนานนะครับเพื่อนๆนี่แหละ อ่างานเด็ดๆของเราชุดนี้ นะครับอืม
ไหนมือปืนคนไหน
<laughs> นะครับก็ด้านหลังให้ความสูงด้วยตรงเตงนะครับอืม นะแล้วก็แหนบก็เสริมเข้าไปข้างละหนึ่งแผ่นนะครับ อ่าชกความยาวไม่พอใช้ตัวต่อเพิ่มเติมเข้าไปให้ครับนี่ นะเสร็จเรียบร้อยแล้วจำจำแล้ว เอา มาขอบคุณครับหน่อยเร็ว อืม